And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want in this only life, can we just be proud tonight?
หลายคนเคยสงสัยไหมครับว่าอีโมติคอนในเกมเศรษฐี เวลาเราเล่นอยู่มันจะมีคนที่เอา อีโมติคอนที่เป็นเว็บตูนออกมาแสดงครับ ซึ่งพอเรากดแล้วมันไม่มีครับ แต่คนอื่นมีครับ เขาทำยังไงวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำกันครับ ก่อนอื่นก็ ขอโม้อะไรนิดนึงครับ ผมได้เข้าไปแคลน CRY นะครับ ซึ่งไปขอเข้ามาครับ เข้าได้ด้วยครับ สำหรับแคลนผมก็เคยอยู่มา4แคลนดังๆแล้วครับ แคลนนี้เป็นแคลนที่4ครับ แคลนแรกที่ผมอยู่ก็คือแคลน TH แคลนที่2ก็คือแคลน EE ครับ ส่วนแคลนที่3เป็นแคลน Indie ครับ ส่วนแคลนสุดท้ายก็เป็นแคลนที่4ที่ผมอยู่ปัจจุบัน ก็เป็นแคลน CRY ครับ ก็ลงแข่งหลายรายการครับแคลน นี้ ก็ไปดูตัวอย่างกันเลยครับว่า อีโมติคอนนั้นมันหน้าตามันเป็นยังไงครับ อีโมติคอนนั้นเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
6
เป็นธรรมดาครับ แต่อีโมติคอนที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเว็บตูนครับ
ตาฉันแล้ว
ก็คือเป็นแบบนี้ครับ เราสามารถส่งไปได้ครับ นี่ครับ ส่งไปได้ครับ และผู้เล่นเกมของเราก็เห็นเราส่งแบบนี้นะครับ นี่คืออีโมติคอนเว็บตูนครับ
Double 8
ก่อนอื่นก็เครื่องต้องรูทนะครับ ก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าแอป Root Explorer ครับ เข้าไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ครับ เก็บไว้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นเลยครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้มาเลยครับ เลือก Copy เลยครับ หลังจากนั้นก็ไปวางที่ Data ของเกมเศรษฐีครับ หา Data ของเกมเศรษฐีครับ อันนี้ครับ line คอปอะไรนี้ครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกอันแรก ก็วางที่เดียวกับ ที่เคยวางไฟล์ลูกบาสครับ ถ้าจำได้หลายคนคงจะได้ไฟล์จากผมครับ คือไฟล์ลูกบาสติดผงครับ ซึ่งก็วางที่เดียวกันเลยครับ ก็ วางลงไปเลยครับ ใช่ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะเอามาแจกให้อีกนะครับ ซึ่งก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ